ที่ภาคอีสานกำลังเริ่มมีความหนาวเข้ามาและบางพื้นที่ก็ยังมีน้ำท่วมหลายจุดเนื่องจากน้ำได้ไหลรวมกัน และในปัจจุบันนี้ฝนก็ได้ตกดีทางภาคใต้ ก็ได้มีมูลนิธิร่มไทรสตูล ลงพื้นที่ช่วยเหลือที่หมู่ห้า ตำบลเขาขาวอำเภอละงูสตูล เนื่องจากประชาชนขอความช่วยเหลือก็ได้นำรถจักรยานยนต์ในวันที่สิบเก้า เดือนสิบปีหกห้า ได้ขอความช่วยเหลือมาทางมูลนิธิร่มไทรสตูลก็ได้ลงพื้นที่ช่วยเหลือ ได้เคลื่อนย้ายรถจักรยานยนต์ นี้ได้นำรถขึ้นเรือ นี่แหละลักษณะน้ำท่วม และก็เป็นภาพที่สวยงาม สำหรับ คนไทยไม่ทิ้งกัน น้ำท่วมอย่างหนัก ก็ได้เห็นรถจักรยานยนต์ขึ้นเรือแล้ว ก็ เนื่องจากประชาชน ได้ขอความช่วยเหลือประมาณหกครอบครัว และรถจักรยานยนต์ หกคัน ทางมูลนิธิร่มไทรสตูลก็ได้ร่วมแรงร่วมใจกัน ช่วยเหลือชาวบ้านผู้เดือดร้อน เนื่องจากน้ำท่วม ก็ขอให้ทุกท่านปลอดภัย ในการลงพื้นที่ทำงาน และขอให้ ชาวบ้านที่อยู่ใกล้ชิดแหล่งน้ำ ที่มีการท่วมขังและน้ำฉับพลันปลอดภัยกันทุกท่าน ขอบคุณสวัสดี